สวัสดีครับหมอตุล
สวัสดีค่ะ ไม่ถึงขนาดหมอเนาะ
อ๋อ
ตุ่นเป็น Product Development ค่ะ ก็คือเป็นคนที่ช่วยพัฒนาสูตรผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมา
ครับ
ตุ่นก็ช่วยดูช่วยเลือกค่ะ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนาะมีสารที่ครบถ้วนทั้งตัวที่เป็นไฟเบอร์หรือตัวที่เป็นสารบำรุงผิวต่างๆค่ะ
แล้วงี้ไฟเบอร์กินเพื่อ
จริงๆแล้วไฟเบอร์อะค่ะก็คือกากใยอาหารอย่างหนึ่งค่ะมันจะอยู่ในพวกผักผลไม้ต่างๆเนาะถ้าเกิดสมมติเราทานผักผลไม้มากพออาจจะไม่จำเป็นต้องทานไฟเบอร์เสริมค่ะแต่ว่าถ้าทานไม่มากพอหรือว่าทานแบบเหมือนกับทานข้าวมันไก่แล้วมีแตงกวา
อ๋อ
2-3 ชิ้นเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยก็ถือไม่พอเนาะใช่เพราะฉะนั้นเลยก็เลยต้องมีผลิตภัณฑ์เสริมอย่างพวกไฟเบอร์ขึ้นมาค่ะ
ไม่พอใช่ไหมฮะ อ๋อก็เรียกว่าเป็นอาหารเสริมที่ช่วยสำหรับคนที่อาจจะกินผักหรือว่าผลไม้ไม่พอนั่นเองใช่ไหมครั่บ
ใช ค่ะ
งั้นผมถามหน่อยว่ามันจะมีสารตกค้างไหมครับถ้ากินพวกนี้เยอะ
พวกนี้มีสารตกค้างไหมต้องแนะนำก่อนวิธีรับประทานไฟเบอร์ที่ถูกต้องค่ะปกติแล้วเวลาเราเทผงไฟเบอร์เนาะลงในน้ำประมาณ 150 ml ค่ะพอเราชงดื่มไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะแนะนำให้เราดื่มน้ำตามเท่ากับปริมาณน้ำที่ชงเนื่องจากว่าไฟเบอร์ของเรามีส่วนที่ไม่ละลายน้ำค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะฟูแล้วพองเป็นเหมือนวุ้นค่ะการรับประทานน้ำตามเข้าไปจะเป็นการทำความสะอาดมันลงมาเพราะฉะนั้นแล้วก็จะไม่มีการตกค้างค่ะถ้าเราทานอย่างถูกวิธีเนาะ
อืม อ๋อ ครับ อ๋อ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้อีกอย่างหนึ่งที่ว่ากินแล้วต้องกินน้ำเพิ่มไปอีกเท่าหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
แล้วถ้าไม่ได้กินน้ำเพิ่มมันจะมีผลเสียอะไรบ้างครับ
มันก็จะไปพองอยู่ในลำไส้ของเราค่ะมันก็จะออกมาค่อนข้างยากจริงๆแล้วแนะนำให้ทานน้ำตามเข้าไปเพื่อว่าจะได้ล้างในส่วนของที่มันเป็นวุ้นๆนะคะออกมาทั้งหมด
อืม อ๋อครับผมอันนี้กินยังไงครับไฟเบอร์ตัวนี้
ค่ะ แนะนำเนาะปกติแล้วในช่วงแรกๆการทานไฟเบอร์ค่ะสามารถสำหรับคนที่มีปัญหาดีกว่ามีปัญหาการขับถ่ายหรือทานไฟเบอร์น้อยแนะนำให้ทานก่อนนอนค่ะวันละ1 ซอง
ใช่ หนึ่งซอง
ใช่ทานได้ทุกวันเนาะแต่ว่าคนที่ไม่ได้มีปัญหามากสามารถทานได้แบบ2วันซอง3วันซองไม่จำเป็นต้องทานทุกวันแต่ถามว่าทานทุกวันได้ไหมก็ทานได้แต่ถ้าคนแบบเหมือนกับลำไส้หรือว่าระบบขับถ่ายมันปรับสมดุลแล้วอะค่ะเราก็ทานแบบห่างขึ้นมาก็ยังสามารถทานได้ค่ะ
อ๋อ อืม แล้วสำหรับคนที่กินผักผลไม้อยู่แล้วแล้วอยาก
ค่ะ
ลำไส้ดีๆก็กินเพิ่มอีกก็ได้หรือเปล่าครับ
ทานได้ค่ะการทานไฟเบอร์เยอะไม่มีคำว่าแบบโอเวอร์มากเกินไปเนาะใช่ค่ะทานได้ก็ทำให้ระบบลำไส้อย่างน้อยมันก็มีตัวที่เป็นพวกพรีไบโอติกเป็นอาหารเสริมของแบคทีเรียดีๆในลำไส้เข้าไปก็ช่วยทำให้สุขภาพเราดีขึ้น
อืม ครับ ช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหอย่างนี้กินก็มีแต่ผลประโยชน์เลยนะครับ
ใช่
<laughs> สารสกัดทั้งหมดนะครับก็เราสองคนก็ช่วยกันหนักเลยนะครับต้องรบกวนพี่ตุ่นด้วยนะครับเพ่ราะว่า
ใช
develop สารสกัดออกมาแบบ
ด้วยความยินดีเลยค่ะเพื่อว่าจะให้ผลิตภัณฑ์ออกมาได้มาตรฐานแล้วก็มีคุณภาพมากๆให้เหมาะสมกับแบรนด์
ยาก
Miss A แล้วก็อยากให้ผู้บริโภคหรือทุกคนได้รับผลิตภัณฑ์ดีๆด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับพี่ตุ่น
ขอบคุณค่ะ
ยังไงช่วยต่อไปเรื่อยๆนะครับ
<laughs> ได้เลยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปเนาะ
ครับ
ค่ะ